รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับ คัดเน้นๆนะครับในวันพฤหัสนะครับที่ ยี่สิบหก นะครับ สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลมาให้อยู่ สอง คู่นะครับ เป็นบอลยูฟ่านะครับ ระหว่างนะครับคู่แรกนะครับเฮลซิงกิกับเฟเนบาเช่นะครับ เตะเวลาครับ สี่ทุ่มห้าสิบเก้านะครับ คู่ที่สองครับ นะครับกาลาตาซารายนะครับ พบกับแรนเดอร์สนะครับนะเตะเวลาตีหนึ่งครับนะคู่นี้ครับเตะสนามกลางนะครับ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ ต้องบอกตรงๆครับเมื่อคืนนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับนะ คู่แรกนะครับนะ ให้เชียร์ไปที่นิวพอร์ตนะครับโอ้โหโดนเซากดไปครับ แปดศูนย์ นะครับ เรียบร้อยครับคู่นี้นะครับ คู่ที่สองครับให้นะครับให้เชียร์ไปที่เวสต์บอมวิชอัลเบียนนะครับนะ เรียบร้อยครับโดนอาร์เซนอลกดไปครับ หกศูนย์ นะครับโอ้โหบอลพรีเมียร์ลีกนี่ครับอาร์เซนอลไม่ได้เรื่องนะครับ แต่พอเจอบอลถ้วยนี่โอ้โหกดเละเลยนะครับนะ สำหรับหน้า YouTube นะครับนะอาเหมาก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับนะ เรียบร้อยจริงๆนะครับไม่ผ่านนะครับนะ อ่ะมาดูบอลวันนี้นะครับ นะครับอ่ะมาดูคู่แรกนะครับคู่แรกนะเฮลซิงกิกับเฟเนบาเช่นะครับ มาดูครับ นัดล่าสุดนะครับนะที่เจอกันนะครับนะ เป็นนะครับเฟเนบาเช่นะครับเปิดบ้านนะครับชนะเฮลซิงกิไปได้ครับ หนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้นะครับเฮลซิงกินะครับ นะเล่นในบ้านตัวเองนะครับส่วนเฟเนบาเช่นะครับไปเยือนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มาดูนะครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดนะครับของเฮลซิงกินะครับ นัดแรกครับไปเยือนนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดที่สองไปเยือนแพ้ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่เล่นในบ้านชนะ สามศูนย์ นัดที่ห้านะครับไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับของเฮลซิงกินะครับชนะสี่นะครับแพ้หนึ่งไม่เสมอนะครับ มาดูครับเกมเหย้านะครับห้านัดล่าสุดนะครับนัดแรกนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับนัดสองชนะ สามศูนย์ นัดสามเสมอ ศูนย์ นัดสี่ เสมอ สองสอง นัดที่ห้าชนะ สองศูนย์ นะครับ เกมในบ้านนะครับ ชนะสามนะครับเสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับเฮลซิงกินะครับ มาดูครับห้านัดหลังสุดนะครับของเฟเนบาเช่นะครับนัดแรกนะครับเล่นในบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับนัดที่สอง เล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สามนะครับไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สี่ไปเยือนชนะ สามหนึ่ง นะครับนัดที่ห้าเล่นในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ เฟเนบาเช่นะครับห้านัดหลังสุดนะครับ ชนะสี่เสมอไม่แพ้ใครเลยนะครับนะโอ้โหนะครับพอๆกันเลยครับนะ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับ โอ้โหบอกตรงๆนะครับ ห้านัดหลังสุดของเฟเนบาเช่นะครับชนะหมดเลยนะครับทั้งห้านัดนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับเฟเนบาเช่นะครับ อ่ามาดูแฮนที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปนะครับ นะครับ เลทแรกครับเปิดมานะครับ ที่ราคาปอนะครับ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุด เจ็ดแปด ครับส่วนทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์สาม นะครับเลทที่สองครับราคาปอนะครับ น้ำอยู่ที่ ศูนย์จุด แปดแปด นะครับส่วนทีมเยือนนะครับน้ำอยู่นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับน้ำไหลขึ้นนะครับ เลทราคาโอเวอร์นะครับเลทแรกสองลูกครึ่งนะครับทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองครับ ถ้าดูจากราคาน้ำนะครับนะ นะครับเปิดหัวมานี่นะครับน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุด เจ็ดแปด เองนะครับวันนี้น้ำไหลขึ้นนะครับแต่ก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับนะคู่นี้นะครับเอาเหมามองครับนะ เจ้าบ้าน นะครับนะไม่แพ้แน่นอนนะสำหรับคู่นี้นะครับนะ นะครับคู่นี้นะครับนะ เชียร์ไปที่นะครับเฮลซิงกินะครับ มาดูคู่ที่สองครับ คารากับแลนเดอร์นะครับ นะครับนัดล่าสุดนะครับนะ นัดล่าสุดนะครับ กาลากับแลนเดอร์นะครับนะแลนเดอร์นะครับนะ เล่นในบ้านครับเสมอไปครับที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะครับกาลานะครับเล่นในบ้านตัวเองนะครับส่วนแลนเดอร์ไปเยือนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มาดูครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดนะครับของกาลานะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นัดที่สองไปเยือนเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สามนะครับ ไปเยือนชนะ สองศูนย์ นัดที่สามนัดที่สี่นะครับไปเยือนชนะ สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็นัดที่ห้านะครับ เสมอกับเซนต์จอห์นสโตนไปที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับของกาลานะครับชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ดูครับเกมเย่านะครับห้านัดล่าสุดนะครับโอ้โหบอกตรงๆครับในบ้านนะครับ ชนะรวดนะครับห้านัดเลยนะครับนะ อ่าไหนกดไปสักเจ็ดดิ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หก เจ็ดนัดในบ้านก็ยังไม่แพ้ใครอีกนะครับถ้าเจ็ดนัดนะ นะครับชนะห้าเสมอสองนะครับโอ้โหนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ กาลานะครับอ่ะมาดูนะครับทีมเยือนกันบ้างนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับของแลนเดอร์นะครับนัดแรกครับเล่นในบ้านเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับนัดที่สองนะครับ เล่นในบ้านเสมอหนึ่งหนึ่งนัดที่สามไปเยือนชนะสองหนึ่งนัดที่สี่นะครับเล่นในบ้านชนะหนึ่งศูนย์นัดที่ห้าไปเยือนชนะสองหนึ่งครับ ห้านัดหลังสุดของแลนเดอร์นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับ ชนะสามนะครับเสมอ สองนะครับ มาดูครับเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดนะครับ นัดแรกครับชนะหนึ่ง สองหนึ่งนะครับนัดสองชนะสองหนึ่งนัดสามชนะสองศูนย์นัดสี่เสมอสี่สี่นัดที่ห้าชนะสองหนึ่ง แลนเดอร์นะครับห้านัดนะครับนะเกมเยือนก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโอ้โหคู่นี้นะครับ สูสีจริงๆนะครับสูสีจริงๆนะครับนะ นะนะครับอ่ะมาดูที่แฮนดิแคปนะครับ นะครับเลทแรกครับเปิดมานะครับ ที่ราคานะครับครึ่งควบลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับส่วนนี้น้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับเลทที่สองนะครับราคาไหลขึ้นนะครับหนึ่งลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์สาม อ่าน้ำไหลขึ้นนะครับนะส่วนทีมเยือนนะครับ น้ำนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับน้ำไหลลงนะครับนาเลทราคาเวอร์เลทแรกนะครับสองลูกครึ่งทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับ นะครับ ถ้าดูจากสถิตินะครับนะทั้งสองทีมนะครับสูสีกันมากๆนะครับนะ นะครับ แล้วนะครับไหลมาหนึ่งลูกนะครับนะเอาเหมามองนะครับว่านะครับ คู่นี้นะครับ นะครับถ้าจะให้นะครับ กินกันไม่ขาดนะครับมองนะครับนะถ้า กลาชนะก็อาจจะชนะแค่ลูกเดียวนะครับนะหรือไม่ดีก็ อาจจะเสมอนะครับนะ ถ้าดูจากราคาน้ำทีมเยือนนะครับน้ำไหลลงมากนะครับนะ นะครับราคาไหลขึ้นนะครับแต่น้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นโอ้โหนะครับ ไม่สมดุลครับนะสรุปนะครับนะ สองคู่นะครับ คู่แรกนะครับ เชียร์ไปที่นะครับเฮลซิงกินะครับ ราคาปอนะครับ คู่ที่สองครับ เชียร์ไปที่แรนเดอร์นะครับ นะที่หนึ่งลูกนะครับ นะวันนี้เล่นสนามกลางนะครับนะ นะครับหน้า YouTube สองตัวนะครับใครอยากได้นะครับ วี พี นะครับบอลสดบอลสเต็ปนะครับ ให้ไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับสอบถามรายละเอียดวิธีเข้ากลุ่มครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับนะ มีเซียนมากมายนะครับอยู่ในกลุ่มนะครับนะก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนๆจากอาเหมากันด้วยนะครับวันนี้อาเหมาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ